ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันค่ะโออิชิกรุ๊ปมอบอุปกรณ์กีฬาชุดพิเศษให้กับจังหวัดอุดรธานีพร้อมนำซุปตาร์ชื่อดังเดินสายแจกโชคชาวอุดรธานีเศรษฐีใหม่ นายสุธีธรรมสิทธิบูรณ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดสายงานธุรกิจเครื่องดื่มบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้ส่งมอบอุปกรณ์กีฬาชุดพิเศษประกอบด้วยลูกฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลและตะกร้อฝึกซ้อมบรรจุในถุงตาข่ายพิเศษและผลิตภัณฑ์ชาเขียวพร้อมดื่มโออิชิกรีนที UHT รวมมูลค่า 111,000 บาทให้แก่จังหวัดอุดรธานีเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรมด้านการกีฬาให้กับเยาวชนในจังหวัดนอกจากนี้โออิชิยังได้จัดงานมอบโชคเงินแสนให้กับผู้โชคดีเศรษฐีใหม่ภาคอีสานแคมเปญรหัสโออิชิลุ้นทองแสนทุกชั่วโมงที่ให้ชาวไทยรวยทันใจแบบบ่ต้องรอพร้อมเดินสายนำซุปตาแถวหน้าทั่วไทยโรมพัชตะมาร่วมมอบโชคให้กับผู้โชคดีและสร้างสีสันให้กับงาน เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน